ต้นข่าววันนี้ไปดูกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ภาคเหนือค่ะคุณผู้ชมโดยพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในภาคเหนือนะคะร่วมกันทำความดีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายประจนประสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ เจ็ดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน สิบ รูป ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำคณะผู้บริหารและข้าราชการ ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน โดยได้รับสัญญาณการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง NBT ของกรมประชาสัมพันธ์ จากบริเวณพิธีท้องสนามหลวง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำคณะผู้บริหารส่วนราชการและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางดวงจิตประสกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวเชียงใหม่ ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เรือนรับรอง พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ทั้งนี้เพื่อให้ส่วนราชการได้ถวายความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่พุทธมณฑลวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่าน นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน จัดกิจกรรมเนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำส่วนราชการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนชาวจังหวัดน่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุ สามเณรจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน แสดงออกถึงความจงรักภักดีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยและชาวจังหวัดน่านตลอดมา จากนั้นนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้นำส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาพุทธสถานวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะข้าราชการ ตุลาการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดแพร่ทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีทางศาสนา ร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำคณะข้าราชการทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินที่หอประชุมตรีเทพ สถาบันประชารัฐพิทักษ์ป่า พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ที่ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน นายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป มีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นที่บริเวณลานด้านหน้าอาคารศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนางปนัดดานวรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นำข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ริมกวานพะเยา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำข้าราชการและประชาชนในจังหวัดลำปาง ร่วมกันแสดงพลังแห่งความรักความเทิดทูน ทำกิจกรรมสร้างความดี ทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ ร่วมจิตน้อมเกล้า อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารหอประชุมจังหวัดลำปาง พระภิกษุสงฆ์เก้ารูป ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมนำคณะพระสังฆาธิการ ภิกษุสามเณรจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป ร่วมเดินรับสิ่งของบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมพิธี ที่วัดพระธาตุดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำข้าราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเพื่อแสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส จังหวัดเชียงราย เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น กิจกรรมประกอบด้วยพระสงฆ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นประธานในพิธีนำข้าราชการ ภาคเอกชนและทุกภาคส่วน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว